จิตใจงาม มารยาทเยี่ยม เปี่ยมรู้ทักษะปัญญา กายนราเข้มแข็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา โรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสาน ในรูปแบบการศึกษาแบบออนแฮนด์
สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆชั้นป .หนึ่ง ทุกคนเลยนะครับ สวัสดีลูกๆชั้นป .หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยาทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูตาลนะครับ คุณครูตาลจะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ ซึ่งในคลิปแรกนะครับ เราขึ้นในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นะครับ ในคลิปแรก เรา เราเรียนรู้ในเรื่อง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็จะมาต่อ มาต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเหมือนเดิมนะครับ แต่ขึ้นในหัวข้อเรื่อง ประโยชน์ ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบเก้า นะครับ หน้า ยี่สิบเก้า นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือสีดำๆใหญ่ๆเลย ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ในแถบสีฟ้าที่เป็นวงกลมวงกลมหลายๆวงนะครับอ่า ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ เขายกมาให้ ห้าข้อนะครับ ยกมาให้ห้าข้อก็คือ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ดูไปพร้อมกันเลย หนึ่ง ช่วยปกปิดร่างกายนะครับ ช่วยปกปิดร่างกาย ปกปิดยังไงนะครับ สมมุตินะครับ เราจะออกไปข้างนอก หรือว่าเราจะไปที่ไหนอยู่บ้านหรือว่ายังไงนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ คนเราก็ต้องใส่เสื้อผ้านะครับ เพื่อที่จะปกปิด อวัยวะที่เป็นส่วนลับของเรา อย่างเช่น หน้าอกนะครับ ร่างกายต่างๆนะครับ ขา เวลาเราไปวัดเราก็ ผู้หญิงก็ใส่อะไรครับ ใส่กระโปรง ใส่ผ้าถุงที่มันคลุมเข่านะครับ ตามกฎระเบียบนะครับ เขาเรียกว่าการช่วยปกปิดร่างกายของเรานะครับ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองคือทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะครับ อ่าทำให้ร่างกายประโยชน์ของเสื้อผ้าก็คือทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น ทำให้อบอุ่นยังไง อย่างเช่นในฤดูหนาวนะครับ ในฤดูหนาว อ่า อากาศมันก็จะเย็น อากาศมันก็จะต่ำลงใช่ไหมครับ อุณหภูมิก็จะต่ำลง ทำให้อากาศเย็น เราก็ต้องอะไรใส่เสื้อแขนยาว ขายาว ใส่ถุงเท้านะครับ ใส่ถุงเท้าถุงมือนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะครับ หรือแม้กระทั่ง เราไป ตากฝนในฤดูฝนเหมือนกันเราก็ต้องมีชุดกันฝนนะครับ ชุดในฤดูกาลต่างๆชุดกันฝนเพื่อที่จะไม่ให้เราเปียกน้ำฝนนะครับเขาเรียกว่า ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะครับทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น สาม สาม ทำให้ผู้สวมใส่ มั่นใจและดูดีนะครับ ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดีอ่า ก็อย่างเช่น เราจะไปเที่ยวใช่ไหมเราจะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆหรือว่าไปงานมงคลงานพิธีกรรมต่างๆเราก็ต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่นะครับมีเสื้อผ้าสวมใส่มีเครื่องแต่งกายสวมใส่ให้เหมาะสมกับสถานที่หรือว่า งานกิจกรรมงานพิธีกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เรา ดูมั่นใจ ดูดีนะครับในสายตาของคนอื่นหรือว่าให้เกียรติสถานที่ต่างๆนะครับอ่านี่ก็คือทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดีนะครับต่อมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ตกแต่งนะครับตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงามนะครับอันนี้ก็คือตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงาม นะครับ ในร่างกายเราก็ต้องมีเสื้อผ้าคอยตกแต่งร่างกายของเรานะครับให้สวยงามอย่างเช่นผู้หญิงก็ต้องบางคนก็ชอบใส่กระโปรงนะครับใส่เสื้อเป็นคอกระเช้าเป็นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือของผู้หญิงส่วนผู้ชายก็จะใส่อย่างเช่นไปเที่ยวก็จะใส่กางเกงยีนนะครับใส่กางเกงยีน มีแว่นตามีอะไรนะครับเขาเรียกว่าการตกแต่งนะครับร่างกายนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับฤดูกาลโอกาสและสถานที่นะครับก็เหมือนกับที่ครูตาลยกไปเมื่อกี้นะครับก็คือ เวลาเราแต่งกาย แต่งกายหรือว่าใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับฤดูกาลฤดูหนาวหรือว่าโอกาสต่างๆหรือว่าสถานที่ต่างๆโอกาสต่างๆได้ไปในงานพิธีการต่างๆนะครับก็จะทำให้ผู้พบเห็นนะครับผู้คนที่พบเห็นเราอ่ะชื่นชมเราว่าเราแต่งกายได้เหมาะสมกับสถานที่หรือว่ากับงานพิธีกรรมต่างๆนะครับเหมือนกับที่ครูตาลพูดไปเมื่อกี้นะครับอ่า ทบทวนอีกครั้งนะครับอ่าจบแล้วนะครับทบทวนประโยชน์ของ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับจะมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ มีห้าข้ออย่างนี้ก็คือหนึ่งช่วยปกปิดร่างกายสองทำให้ร่างกายอบอุ่นสามทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดีนะครับสี่ตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงามนะครับห้าจะเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็นเมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับฤดูกาลโอกาสและสถานที่ต่างๆนะครับอ่าครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับครูตาล มาอภิปรายในประโยชน์ของเสื้อผ้า และเครื่องแต่งกายนะครับ อ่า เช่นเคยนะครับวันพอจบการอภิปรายแล้วครับครูตามก็จะมีใบงานนะครับใบงานที่สองหน่วยที่ สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง อ่าในใบงานนะครับอ่านักเรียนก็ดูใบงานแล้วก็ ให้เขียนนะครับเขียนใส่กระดาษหรือว่าสมุดนะครับถ่ายรูปส่งมาให้ครูตาลนะครับ กระดาษหรือว่าสมุดนะอ่าเรามาดูนะครับใบงานที่สองเขาบอกว่ายังไง คำชี้แจงนะครับให้นักเรียน พิจารณาภาพการแต่งกายของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง แล้ว ร่วมกันแสดงความคิดเห็นโดยใช้คำถามดังนี้นะครับอ่าในในรูปภาพนะครับจะมีเด็กผู้หญิงนะครับใส่ชุดว่ายน้ำใส่กระโปรงนะครับเด็กผู้ชายใส่เสื้อแขนสั้นมีแว่นตานะครับมีกางเกงขาสั้นนะครับ อ่า เขาถามว่าข้อที่หนึ่งนะเขาถามว่า จากภาพเด็กทั้งสองคนอยู่ในสถานที่ใด นะครับจากภาพเด็กทั้งสองคนอยู่ในสถานที่ใดอ่ะ ตอบนะครับตอบตามครูตาเลยนะตอบอ่ะเห็นไหมมีน้ำมีทรายมีภูเขานะครับมีต้นไม้นิดหน่อยนะครับก็รวมๆแล้วก็คืออยู่ใน ทะเลนะครับอยู่ที่สถานที่ทะเลอันนั้นเรียนก็ตอบลงไปทะเลนะครับต่อมาข้อที่สอง เด็กทั้งสองคนสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ใดบ้างอ่ะอีกครั้งนะ เด็กทั้งสองคนสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายใดบ้างนะครับเครื่องแต่งกายใดบ้างอ่ะตอบนะครับ มีชุดว่ายน้ำนะครับมีแว่นกันแดดนะครับอ่าหนึ่งชุดว่ายน้ำสองแว่นกันแดดนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าข้อที่สาม ข้อที่สามเครื่องแต่งกายของเด็กทั้งสองคนเหมาะสมหรือไม่ อ่าเครื่องแต่งกายของเด็กทั้งสองคนเหมาะสมหรือไม่อ่าตอบนะครับตอบอ่าเหมาะสมนะครับเพราะว่าเราไปเที่ยวทะเลนะครับบางคนก็อยากจะเล่นน้ำนะครับก็ต้องมีชุดว่ายน้ำมีแว่นกันแดดนะครับเพราะว่าที่ทะเลมีแดดนะครับอ่านักเรียนก็ตอบครับแค่ว่าเหมาะสมนะครับเพราะเขาไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรนะครับให้นักเรียนตอบแค่ว่าเหมาะสมนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สี่ นักเรียนสามารถสวมใส่เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกายในภาพไปสถานที่ที่มีอากาศหนาวเย็นได้หรือไม่เพราะอะไรนะครับได้ไหมครับ ได้ไหมใส่ชุดแบบนี้ไปที่หนาวเย็นได้ไหมอ่าตอบนะครับไม่ได้นะครับเพราะเพราะอะไรเพราะอาจจะทำให้ไม่สบายได้นะครับเพราะว่าเราเป็นเสื้อแขนสั้นขาสั้นนะครับ ตอบไม่ได้เพราะว่าอาจจะทำให้ไม่สบายได้นะครับอ่าต่อมาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ นักเรียนจะสวมใส่เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกายอย่างไรไปสถานที่มีอากาศหนาวเย็นเพราะเหตุใดนะครับอ่ะ นักเรียน จะสวมใส่เสื้อผ้าไปสถานที่ที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับ แบบใดแล้วก็เพราะอย่างไรนะครับอตอบนะครับตอบก็คือสวมใส่เสื้อผ้า ตัวหนา นะครับเพราะช่วยเพิ่มความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับอ่ะเสร็จทั้งห้าข้อแล้วนะครับอ่ะตอบตามครูตาเลยนะครับพอเสร็จทั้งห้าข้อแล้วนะครับนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปให้หรือว่านักเรียนสามารถถ่ายเองได้ก็ถ่ายนะครับแต่ขอให้ถ่ายให้ชัดๆนะครับถ่ายชัดๆเลยแล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาก็จบการอภิปรายในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่อง เครื่องแต่งกายการแต่งกายและเครื่องแต่งกายในหัวข้อเรื่องประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วก็พาทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะครับคุณครูตาก็ขอจบ การทำคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะครับอขอให้เด็กๆนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ช่วงนี้นะครับมันมีเชื้อโรคเยอะนะครับขอให้เด็กๆนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองไปไหนก็ให้ใส่แมสล้างมือนะครับวันนี้ครูตาก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ บ๊ายบาย